สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมขายกับตอมนะครับในช่วงกาชนนี่ก็ EP สามแล้วนะครับวันนี้คือเราก็ไปไล่ดูคอมเมนต์มาครับอันนี้ถือว่าเด็ดเลยทีเดียวนะครับเราจะมาแข่งกัน2คนนะครับใช่เราจะมาแข่งแข่งอะไรฮะแข่งกินป๊ปซี่ครับป๊ปซีฮะตอมฮะอธิบายนะฮะการแข่งเออก็กินไปใครแพ้ก็โดนบทลงโทษไงเอออธิบายคือบทลงโทษของพวกเรานะคะก็เมื่อคนแพ้เราจะได้รับเป็นบทเป็นของคนนี้ครับไม่ อยากได้ผู้ลายหลยพ่อแม่ดิวนอฮับหอนแน่อยากมีผู้ถือว่าเด็ดฮะไม่นอนใครแพ้ก็ด <laughs> โดนโดนฮะยุ่เยบถือว่าผมแพ้ตั้งแต่เริไม่มีโคมแม่ตั้งแต่เด็กฮะฉันจะเด็นผฉันผัวหรอเพราะฉันยูมีเราควรจะเสมือกันแล้ว ฉันอยากจด้วยวกโอะไรอ,อประเด็กันฉันโอโอกมาเลยครับอาา่าก็ตามนั้นนะครับเริ่มเริ่มเริ่มเลยไหมหรือว่ายังไงเริ่มเลยไหม,ม,มฮะเออเริ่มเลยระดับเราแล้วเออระดับเราแล้วออไปกันเลยครับห้ 5, 4, 3, 3> าสี่สามสองหนึ่งไป

ไม่ไหวจริงๆจุดนเอ่อความลื่นะครับสุดยอดตอนนี้รู้สึกเกตพุ่งขึ้นมาเลยครับต้อมรู้สึกไงฮะหยิบไปช้าก็ต้อมครับมันไม่ใช่บอกแล้วระดับพวกเราเนี่ยคนชนะไม่ไปไหนหรอกเว้ย การแข่งขันนี้เป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยครับแล้วก็ได้ผู้แพ้เรียบร้อยนะครับแล้วก็คืออะตอมคนรองเราเนี่ยฮะเฮ้ยครับต้องการชื่อยัไงครับี่แข่งมาสามตอนเว้ยแล้วแพ้ทุกตอนครับรู้สึกยังไงฮะบอกหน่อยฮะปากปื้นมาเลยครับภูมิใจไหมครับที่ภูมิใจมากเลยครับที่แพ้มาขนาดนี้ฮะทุกทุกทุกตอนเลยใช่ไหมใช่ฮะแต่อีพีหนึ่งยันอีพีสามนะฮะโอ้วันนี้ถามอย่างพร้อมที่จะรับบทลงโทษยังไงไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละแต่ไม่ต้องพร้อมแล้วครับไปดูกันเลยว่าออะะะตมมจสาาารรถทไไดด้ขนนนหคับ โอเคครับพร้อมนะฮะสามยวะรวะสองหนึเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าโอเคไปเลยพ่อแม่พ่นองอยากได้ผัวอยากได้ผัว่ล่่พ่อแม่พ่นองอยากม่ผัวอยากไม่ผัวอยากลองอยากลองจะบอกด ยจกได้ผัวผัวหรอผัวฉันยมินผัวฉันอยู่นีโอ๊ยโอ๊ยผ่อไม่พินงไม่มีเกไม่ผัวเออฉันอยากได้ผัวล่แต่งกันฉันสบายฮนาฮ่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 ก่อนที่จะไปถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ที่มุมเป็นมูฟวงกลมนะครับ ถ้าอยากให้พวกเราทำอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือทางแฟนเพจ n r g YIN e SHOW ในเ c e บุ๊กก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับไปยินี่โเว์ไปอะไรอะไรไปแล้วไป